เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา จังหวัดสระแก้วขอเชิญเที่ยวงาน สืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้ว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบหก มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมภายในงาน ยี่สิบหก มกราคม พิธีเปิดงานและการเดินแบบผ้าไทย ยี่สิบเจ็ด มกราคม การประกวดวงดนตรีของนักเรียน ยี่สิบแปด มกราคม คอนเสิร์ตนักร้องฉายา เสียงร้องสุดสแนน มนแคนแก่นคูน ยี่สิบเก้า มกราคม การประกวดร้องเพลงผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น สามสิบ มกราคม การประกวดเต้นโคเวอร์แดนซ์ สามสิบเอ็ด มกราคม คอนเสิร์ตนักร้องฉายา หมอลำสาวเน็ตไอดอล แอนอรดี หนึ่ง กุมภาพันธ์ คอนเสิร์ตจ๊ะคันหู หรือจ๊ะอาสยาม สอง กุมภาพันธ์ คอนเสิร์ตครูเต้ยอภิวัฒน์ สาม กุมภาพันธ์ วันสุดท้ายของงานกาชาด การออกสลากกาชาด ลุ้นรางวัลทองคำมูลค่าถึง หนึ่ง ล้านบาท และชมคอนเสิร์ตจากนักร้องเบิ้ลปทุมราช ชมฟรีตลอดงาน ณ บริเวณอุทยานพุทธมณฑล จังหวัดสระแก้ว